สวัสดีค่ะน้องปริมนะคะ วันนี้เราก็จะมาอยู่ในวันละข้อก็เก่งได้ ข้อที่ แปดสิบสี่ กันค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูโจทย์กันเลยนะคะ เขาบอกว่า a เนี่ยส่วนด้วย a กำลังสองบวก สาม เอ แล้วก็บวกกับหนึ่งเนี่ยมีค่าเท่ากับเจ็ดนะคะ แล้วก็เขาให้เราหาค่าของ a ยกกำลังสองนะคะ หารด้วย เอ่อ เป็น a ยกกำลังสี่บวกกับ สาม เอ ยกกำลังสองแล้วก็บวกหนึ่งนะคะ ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นั่นเอง ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาดูตรงนี้กันก่อน ที่โจทย์เขาให้มานะคะเจ็ดตรงนี้เนี่ยก็คือเกิดจากเป็นเจ็ดส่วนด้วยหนึ่งนั่นเองนะคะ อุ๊ย นี่เลยเจ็ดส่วนด้วยหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะได้ว่าถ้าเรากลับเป็นแบบนี้นะคะ เป็น a ยกกำลังสองเนี่ยอยู่เริ่มก่อน จากนั้นนะคะเราก็จะหารด้วย a เลยค่ะ โอเคนะคะ แบบนี้นะคะก็จะมีค่าเท่ากับ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนเจ็ดนั่นเองค่ะ เพราะว่าเราจะกลับส่วนกันนะคะ ก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนเจ็ดแบบนี้เลย โอเคนะคะ เดี๋ยวนี้ขอลบไป โอเค ก็จะได้เป็นแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จากนั้นนะคะ ตรงนี้เนี่ย เราจะแยกเป็น อ่ะ ก็คือเป็น a ยกกำลังสองนะคะ อ่ะ เป็นแบบนี้ a อุ้ย ยกกำลังสอง แล้วก็จากนั้นนะคะ เราก็จะหารด้วย a นั่นเองค่ะ โอเคนะคะ แล้วก็จากนั้นเนี่ย ก็จะบวกกับ เป็น สาม เอ นะคะ สาม เอ ส่วนด้วย a นะคะ อ่า อุ้ย แล้วก็บวกกับหนึ่งส่วน a นั่นเองค่ะ ก็จะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนด้วยเจ็ดนะคะ โอเค เศษหนึ่งส่วนเจ็ดนั่นเอง จากนั้น ตรงนี้เนี่ยสังเกตเห็นว่าจะตัดเลขได้นะคะ ก็คือตัด a ตรงนี้ไป ข้างนี้ก็จะเหลือเป็น a ตัวเดียวนะคะ โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็จัดตัด a ไปเหมือนกันนะคะ อ่า โอเค แล้วก็จะได้เป็น a a บวกกับสามนะคะ แล้วก็บวกกับเศษหนึ่งส่วน a นั่นเอง เศษหนึ่งส่วน a นะคะ จะมีค่าเท่ากับ เศษหนึ่งส่วนเจ็ดนะคะ โอเค มีค่าเท่ากับ แล้วก็จากนั้นนะคะ เราจะย้ายสามไปลบเนี่ย ก็จะได้เป็นเหลือข้างนี้นะคะ เป็น a บวกกับเศษหนึ่งส่วน a นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ มีค่าเท่ากับเป็นเศษหนึ่งส่วนเจ็ดนะคะ เศษหนึ่งส่วนเจ็ดลบกับสามนั่นเอง โอเคนะคะ จากนั้นเราก็จะทำส่วนให้เท่ากันเนี่ย แล้วก็ลบกันนะคะ จะได้เป็น ตรงนี้เนี่ยจะได้เป็นค่าติดลบนะคะ ก็คือเป็นเศษ เป็นติดลบนะคะ ลบเศษยี่สิบส่วนด้วยเจ็ดนั่นเองค่ะ โอเค อันนี้เราก็จะเก็บไว้ก่อนนะคะ อ่า เก็บไว้ก่อน โอเค แล้วก็จากนั้นเราจะมาดูต่อกันที่คำถามต่อไปนะคะ คำถามตรงนี้เลย ที่เราต้องการหาค่าออกมานะคะ อ่า โอเค แล้วก็มาดูกันที่ตรงนี้เลยนะคะ ถ้าเราหารด้วย a ยกกำลังสองเนี่ยทั้งสมการ เราก็จะเหลือเป็นอ่ะ ก็จะเหลือเป็นเศษหนึ่งนะคะ ตรงนี้หาร ตรงที่เป็นตัว ตัวเศษตรงนี้นะคะ ก็จะหารด้วย a ยกกำลังสองเนี่ย ก็จะได้ค่าเป็นหนึ่งนั่นเองนะคะ แล้วก็จากนั้นตรงนี้ a ยกกำลังสี่นะคะ หารด้วย a a ยกกำลังสองก็จะเหลือเป็น a ยกกำลังสองนะคะ โอเค แล้วก็บวกกับ ตรงนี้หารด้วย a ยกกำลังสองเหมือนกัน จะเหลือเป็นสาม เหลือเป็นสามนะคะ จากนั้น ก็จะบวกกับเศษหนึ่งส่วน a ยกกำลังสองนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราจะจับแยกสามออกนะคะ ก็จะได้เป็นมีค่าเท่ากับ ก็แยกสามนะคะ เป็นสองบวกหนึ่งนั่นเองนะคะ โอเค ได้เป็น a ยกกำลังสองบวกกับสองแล้วก็บวกกับเศษหนึ่งส่วน a ยกกำลังสองนะคะ จากนั้นเราก็จะบวกกับหนึ่งนั่นเองค่ะ โดยก้อนตรงนี้นะคะ เราสามารถทำให้เป็นจับเป็นก้อนหนึ่งนะคะ แล้วก็ยกกำลังสองได้เลย ก็จะได้เป็นมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วน a บวกหนึ่งส่วน a นะคะ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ย เราจะยกกำลังสองนะคะ จากนั้นก็ที่เหลือก็จะเหลือเป็นหนึ่งนั่นเองค่ะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยตรงนี้นะคะก็จะมีค่าเท่ากับ แล้วก็จะแทนค่าที่เราหามาจากหน้าแรกเมื่อกี้เลยนะคะ ก็จะได้ว่าเป็นเศษหนึ่งส่วนด้วย ก็นี่นะก็คือลบยี่สิบส่วนเจ็ดเนาะ ลบยี่สิบส่วนเจ็ดทั้งหมดยกกำลังสอง โอเค ลบด้วย อ่า เป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จากนั้น เอ่อ เราก็จะบวกกับอีกหนึ่งไปนะคะ ก็จะได้เป็น เดี๋ยวเราจะมาขึ้นตรงนี้ใหม่เนาะ โอเค ก็จะเท่ากับ มีค่าเท่ากับนะคะ เป็นเศษหนึ่งส่วน ตรงนี้เนี่ยก็คือลบยี่สิบส่วนเจ็ดยกกำลังสองนะคะ พอเอามาทั้งสองตัวเนี่ยมาคูณกันเลย ก็เครื่องหมายลบนะคะก็จะหายไป ก็จะเหลือเป็นยี่สิบส่วนเจ็ดนะคะ คูณยี่สิบส่วนเจ็ดนั่นเอง ก็จะได้เป็น เศษสี่ร้อย ส่วนด้วยสี่สิบเก้านะคะ แล้วก็บวกกับหนึ่งนั่นเอง อ่า ได้เป็นแบบนี้เลย ก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะได้เป็น สี่ร้อยสี่สิบเก้า ส่วนด้วยสี่สิบเก้านะคะ โอเค เพราะว่า ตรงนี้เนี่ยหนึ่งก็คือเศษสี่สิบเก้าส่วนสี่สิบเก้านะคะนำมารวมกันก็จะได้ค่าดังนี้เลย นะคะ แล้วก็จากนั้นเนี่ย ตรงนี้ถ้าเราเห็นเป็นเศษหนึ่งส่วนแบบนี้นะคะ เราก็กลับ แบบนี้ได้เลยนะคะ ก็จะได้เป็นตัดหนึ่งตรงนี้ออกไปข้างบนนะคะ ก็จะเหลือเป็นเอาตัวส่วนข้างล่างเนี่ยมากลับกัน ก็จะได้เป็น เศษสี่สิบเก้า เศษสี่สิบเก้านะคะ ส่วนด้วยเศษสี่ร้อยสี่สิบเก้านั่นเองค่ะ อ่า ก็จะได้ค่าดังนี้เลยนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะตอบว่าเศษสี่สิบเก้าส่วนด้วยเศษสี่ร้อยสี่สิบเก้านั่นเองนะคะ โอเค ก็จะจบไปแล้วนะคะสำหรับวันละข้อก็เก่งได้ข้อที่แปดสิบสี่ค่ะ